กลับมาชมข่าวกีฬากันต่อครับฟุตบอลทีมชาติไทยก็ลงซ้อมครั้งแรกที่ไชนีสไทเปตั้งเป้าจะชนะด้วยการทำประตูให้มากที่สุดครับ ในวันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติฉางฉีฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่ไชนีสไทเปเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 4 ที่จะเจอกับเจ้าถิ่นไชนีสไทเปครับ ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและปรับตัวกับสภาพอากาศและลูกฟุตบอลเป็นหลักครับหลังจากทีมนั้นเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อช่วงตี 3ที่ผ่านมา สุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คขวาทีมชาติไทยก็บอกว่าการเล่นแบบ false nine อยู่ที่แท็กติกและวิธีการของโค้ช ว่าผู้เล่นจะเล่นอย่างไรนะครับไชนีสไทเปชุดนี้มีคุณภาพเป็นรองทีมไทยแต่พยายามเล่นเกมรับก็ไม่รู้ว่าในบ้านพวกเขาจะเปิดเกมบุกเพิ่มมากขึ้นหรือไม่แต่ในส่วนของทีมไทยก็ต้องปรับปรุงเกมรุกให้ดีขึ้นครับขณะที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางก็บอกว่า โค้ชเน้น pattern ในเกมรุกและให้ผู้เล่นไปพักผ่อนสิ่งที่ต้องปรับจากเกมแรกก็คือเกมรุก ต้องเข้าทำประตูให้ชัวร์ครับและเร็วกว่าเกมแรกถ้าได้ประตูไวจะเล่นง่ายขึ้นและทำประตูได้มากขึ้นด้วยครับสำหรับทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบคัดเลือกกลุ่มดีของฟุตบอลเอเชียนคัพนัดที่ 4 เจอกับไชนีสไทเปที่สนามไทเปมูนิสิปอลสเตเดียมในวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ